สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ EP นี้มาว่ากันเรื่องของข่าวสารครับเกี่ยวกับวงการกีฬาเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการฟุตบอล วงการซีเกมล่าสุดนี้ก็มีข่าวฉาวอย่างต่อเนื่องและวงการมวยนะครับที่เราเองจะต้องพูดต่อกันหน่อยหลังจากที่มวยไทยของเราครับถูกข้างบ้านจ้องเคลมกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกว่ามีแต่ข่าวที่ไม่ดีข่าวโจมตีข่าวใส่ร้ายมวยไทยอย่างต่อเนื่องนะครับโลกอิจฉากำเริบนะครับแม่พอสืบไปสืบมามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะผู้ชมครับผมก็ต้องร้องอ๋อแหละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ไปค้นหาข้อมูลนะครับในช่วงไทม์ไลน์ที่มันเกิดเรื่องราวที่มันเข้มข้นมากๆมันต้องเล่าย้อนหลังไปในปีก่อนๆนะครับปีก่อนนี่ต้องบอกว่าเป็นปีที่พีคสุดๆเหมือนกันนะครับของมวยไทยของเราที่นานาชาติครับให้ความสนใจเอามากๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าอาหรับนะฮะเราจะได้เห็นว่าพี่แสนชัยบ้างพี่บัวขาวบ้างวินกันว่อนเลยช่วงนั้นนะครับไปต่างประเทศทั้งรับรางวัลทั้งไปโชว์ตัวแล้วครับท่านผู้ชม รวมถึงทางฝั่งของอาหรับด้วยนะครับคลั่งไคล้นะถึงราชวงศ์กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น UAE ซาอุดิอาระเบียแห่แหนนะครับชื่นชมมวยไทยแล้วก็ยกย่องนะครับมวยไทยของเราเนี่ยเป็น masterland โอ้โหราชวงศ์ UAE ครับจัดเอ็กซ์โปขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะซึ่งเรื่องนี้จะต่อยอดไปยังโมร็อกโกด้วยซึ่งมันไม่ได้หยุดเพียงแค่ในอาหรับแล้วครับยุโรปเนี่ยตุรกีก็เพิ่งมีการคัดเลือกที่จะไปแข่งในเวิลด์เกมที่อเมริกามีหนำซ้ำนะครับราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียนะล่าสุดนี้เพิ่งทำ MOU กันไปด้วยนะครับในเรื่องของการขอครูบาอาจารย์มวยไทยไปฝึกซ้อมใน Special Force นะครับกองทัพของทางซาอุดิอาระเบีย รวมถึงการกระชับความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นระหว่างไทยกับซาอุดินะครับขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้มวยไทยของเรานะครับกำลังจะมีการนะสอนนะครับให้ทั่วโลกได้รู้จักกับมาตรฐานของมวยไทยเนี่ยมันอยู่ในช่วงนี้พอดีพอดีท่านผู้ชมครับไม่แปลกว่าทำไมข้างบ้านนี่ถึงริ้นพล่านกันถึงขนาดนั้นมวยไทยของเรานะครับติดอยู่ในทำเนียบระดับโลกมาโดยตลอดนะครับแต่มันมาพีคอยู่หลายเรื่องนะในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับราชวงศ์ซาอุครับ เข้ามาทำ MOU กับมวยไทยของเรา ซึ่งเขาก็ไม่ได้เลือกกุนขแมร์และมีการเชิญมวยไทยของเราครับเข้าร่วมทำการแข่งขัน World Combat Game ที่ซาอุดิอาระเบียท่านผู้ชมเพิ่งเซ็นกันไปในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับมีหน้าล่ะครับดิ้นพล่านกันเชียวนะแม่วางแผนกันนะจัดละครฉากใหญ่นะมีทั้งนักมวยต่างชาติแล้วก็นักมวยกุนขแมร์รวมถึงสื่อของทางกัมพูชาโอ้โหหนุนกันอย่างหนักนะฮะท่านผู้ชมเพื่อที่จะทำร้ายใส่ร้ายป้ายสีมวยไทยของเราผมก็ต้องร้องอ๋อแหละครับท่านผู้ชมโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งก็ต้องบอกว่าความคลั่งไคล้ของราชวงศ์ซาอุและก็ราชวงศ์อื่นๆในอาหรับนะครับไม่ว่าจะเป็น UAE นะซาอุดิอาระเบียนี่ค่อนข้างชัดเจนอย่างท่านฟาฮัสปรินจาราวีและท่านฟาฮัสปรินบราซูนะครับที่ท่านเป็นประธานโอลิมปิกซาอุนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยอย่างท่านฟาฮัสปรินมาซูเนี่ยนะครับท่านเป็นประธานมวยไทยเลยในซาอุ ท่านใช้ชื่อประธานมวยไทยนะครับในซาอุและประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยให้เกียรติมวยไทยเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์แนบแน่นมากระหว่างมวยไทยกับกองทัพซาอุดิอาระเบียซึ่งครับนานาชาติเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามวยไทยเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของคนไทย นะครับและทุกชาตินะครับที่นำครูมวยไทยของเราไปฝึกซ้อมให้กับกองทัพไม่ว่าจะเป็นอเมริกาล่าสุดเนี่ยพี่บัวขาวเพิ่งสอนไปในคอบาโกนะครับนานาชาติเขาดีใจครับที่เขาได้ร่ำเรียนมวยไทย ยกย่องมวยไทยของเรานะครับว่านี่คือ masterland ท่านผู้ชมเนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับมีหน้าละครับแม่ข้างบ้านนี่ถึงแม่นั่งกันไม่ติดเลยนะดิ้นพ่านกันไปนะร้อนนะสิแล้วครับโลกอิจฉาเข้าครอบงำทันทีหลังจากที่เห็นมวยไทยของเรานั้นไปอยู่ในระดับโลกแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นแบบนี้หายห่วงได้เลยครับไม่มีทางคว่ำไทยของเราลงอย่างแน่นอนครับสำหรับกัมพูชาหรือว่ากุนขแมร์ที่กำลังเกาะกระแสเราอยู่ในตอนนี้ผมเชื่อว่ารากฐานที่เราสร้างกันมา 60-70 ปีหรือนะครับมีตำนานมาเป็น400-500 ปีเนี่ยอยู่ในใจของคนทั่วโลกไปแล้วนะครับแล้วก็เขาก็รู้อยู่แล้วนะครับสำหรับชาวต่างชาติว่ามวยไทยนี่คือต้นตำรับของกุนขแมร์แม่มีแต่นักมวยต่างชาติบ้าจี้แต่เพียงเท่านั้นแหละครับที่หิวแสงและข้างบ้านที่กำลังบ้าใบเซอร์ในอ้างยูเนสโกอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่ามันคนละคลาสท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมานะครับเป็นเรื่องราวฉาวของซีเกมก็ยังคงมีให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าล่าสุดเนี้ยทีมชาติฟิลิปปินส์ในชนิดกีฬาของวอลเลย์บอลนะครับจะถอนตัวออกจากซีเกมในครั้งนี้แหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เองกำลังเกิดปัญหาอยู่นะว่าหลายๆชาติเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเจ้าภาพนะครับอย่างที่เราเคยพูดกันมาในหลาย EP เราก็พูดด้วยข้อมูลของทางฝั่งของฟิลิปปินส์นั่นแหละนะครับเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะกับทางฝั่งของกัมพูชาท่านผู้ชม ซึ่งโดยเฉพาะนะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นถึงประธานนะคณะโอลิมปิกของฟิลิปปินส์ได้ออกมาบ่นไว้ก่อนหน้านั้นสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เป็นปัญหายาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทีมชาติฟิลิปปินส์สำหรับชนิดในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับแกกำลังประท้วงในเรื่องของการจัดกลุ่มแบ่งสายอยู่ท่านผู้ชมครับสำหรับวอลเลย์บอลชายก็อย่างที่เราทราบนั่นแหละนะครับ ท่านผู้ชมว่าการจัดกลุ่มแบ่งสายในซีเกมในครั้งนี้มันชัดเจนเลยครับว่าเจ้าภาพก็เล่นแง่เล่นเหลี่ยมนะครับเราเห็นมาแล้วนะในชนิดกีฬาฟุตบอลเป็นยังไงล่ะ <laughs> กลุ่ม A นี้หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกันครับสำหรับวอลเลย์บอลเองนะครับฟิลิปปินส์เขาก็ไม่พอใจสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ขอให้มีการจับฉลากใหม่นะครับเพราะว่าเขาก็ยอมมาหลายเรื่องแล้วทีนี้นะครับเขาก็ไม่ยอมเรื่องนี้นะคือนะครับทางฝั่งของวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจัดกลุ่มมานะคือเขาบอกว่ากลุ่ม A เนี่ยประกอบไปด้วยกัมพูชาสิงคโปร์อินโด นะท่านผู้ชมกลุ่ม B ก็จะมี4ทีมได้แก่เวียดนามไทยมาเลเมียนมาดูสิครับทีมแข็งๆก็มากองอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ซึ่ง เขาไม่ยอมจะจัดนะทีมแข็งๆเนี่ยไปอยู่ในสายของเขานะครับฟิลิปปินส์เองนะครับก็บอกว่าเนี่ยจับใหม่ได้ไหมถ้าทำแบบนี้ฉันจะไม่ส่งทีมแล้วนะฮะขู่ไปยังทางฝั่งของกัมพูชาคิดว่าเขาจะสนเหรอครับเขาก็ไม่สนนะ ทีมในสายของเขานี่ยิ่งน้อยเนี่ยเขายิ่งได้เปรียบนะ ถ้าเกิดว่าฟิลิปปินส์ไม่ส่งเนี่ยกลุ่ม A ก็จะมีกัมพูชาสิงคโปร์อินโดนะ3ทีมในเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนที่จะลำบากก็คือกลุ่ม B นะที่มีแต่ทีมแข็งๆอย่างเวียดนามไทยมาเลเมียนมาอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ทำกันถึงขนาดนี้แล้วเนาะคงจะไม่อายกันแล้วแหละท่านผู้ชมสำหรับซีเกมในครั้งนี้นะครับ แม่โกงกันหน้าด้านๆก็ทำกันมาแล้วนะ บ่นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันสำหรับในแต่ละชาตินะครับท่านผู้ชม ดูกันต่อไปครับว่าจะจบกันอย่างไรซีเกมในครั้งนี้ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลในการหาข่าวมาให้ฟังกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ